กันยาพาเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยโอ้นะ Congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ กันยายนนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณดีดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปจากชีวิต ดวงชะตาจะดี ดวงชะตาจะเปล่งประกาย ดวงชะตาจะเฉิดฉาย มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและมีความร่ำรวยโอ้นะ การงานเนี่ยต้องบอกเลยคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะคะ หากช่วงที่ผ่านมาเจอปัญหาอุปสรรคติดขัด ต้องบอกเลยว่าจะสามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน หรือใครคิดที่จะเปลี่ยนงาน อาจจะเจอศัตรูคู่แข่งหรือสู่กลั่นแกล้งอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว คุณจะได้พ้นทุกข์นะแล้วมีโอกาสที่การงานของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า หากคุณคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงาน มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะได้งานที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เติบโตมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนะหากเป็นในเรื่องของการเงินมีโอกาสว่าคุณจะปิดหนี้ได้หรือหมดหนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะได้เป็นอิสระทางการเงินนะ คือมีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นเจริญเติบโตมากขึ้นเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายสามารถปลดหนี้ได้หมดหนี้ได้ปิดหนี้ได้นั่นเองเนาะส่วนในเรื่องของความรัก หากช่วงที่ผ่านมาเจอความรักที่ไม่ดีเท่าไหร่ หรือเจออะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจ หรืออาจจะเจอคนมาแย่งเจอศัตรูคู่แข่งในเรื่องของความรักเป็นไปได้เหลือเกินว่ากันยานี้ฟ้าเปิดดวงเปิด ในเรื่องของความรักของคุณจะมีความหนักแน่น มีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะได้เจอความรักที่ดี เจอคนรักที่ดีที่เป็นรักที่หนักแน่นและมั่นคง หากมีปัญหานะในเรื่องของความรักกระท่อนกระแท่นในช่วงเวลาที่ผ่านมากันยานี้ความรักกลับมาสดใสกลับมาหนักแน่นและมั่นคงกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ